สวัสดีครับอู spin9 ครับ คลิปนี้เรามาคุยกันเรื่องของเครื่องพิมพ์นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เครื่องพิมพ์ธรรมดานะครับ คลิปนี้เราคุยกันเครื่องพิมพ์เลเซอร์ MFP โดยเฉพาะเลย หรือว่า Multi Function Printer นะครับ พูดถึงเครื่องพิมพ์แบบ Multi Function Printer เนี่ยหลายคนชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นที่นิยมในสำนักงานออฟฟิศขนาดเล็กต่างๆนะครับ รวมถึงในห้องผู้บริหาร เพราะว่าในเครื่องเดียวกันเนี่ยทำได้ทั้ง Print Scan Copy แล้วก็ Fax นะครับ โดยที่เราไม่ต้องแยกหลายเครื่องให้เกะกะ หรือว่าไม่สวยงามออฟฟิศของเราครับ HP เนี่ยเป็นผู้นำตลาดเลเซอร์ปรินเตอร์ขนาด A4 นะครับอยู่อันดับ 1 เลยตอนนี้ครับ และเครื่องพิมพ์ที่เราจะมาแนะนำกันวันนี้นะครับเป็นเครื่องพิมพ์ในซีรีส์ของ HP LaserJet Pro MFP ทั้ง 2 รุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเครื่องพิมพ์แบบขาวดำครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นเครื่องพิมพ์แบบเลเซอร์สีครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดรอบๆตัวเครื่อง HP LaserJet Pro MFP กันนะครับ หลายคนดูถึงตรงนี้บอกว่าโหคุณอู๋มารีวิวเครื่องพิมพ์เลเซอร์แบบนี้เนี่ยมีกันอยู่ตั้งนานแล้วในสำนักงานนะครับ เครื่องพิมพ์เลเซอร์ในยุคนี้เนี่ยก็ต้องรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆด้วยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องพิมพ์เลเซอร์เจ็ตในยุคใหม่ที่แท้จริงนะครับ เพราะว่ามีหน้าจอแสดงสถานะนะครับที่เป็นหน้าจอสีเราสามารถเลือกแตะได้แบบง่ายๆเร็วๆเลยนะครับ มีฟังก์ชันในการเชื่อมต่อที่ครบครันนะครับ เราสามารถเสียบสาย USB ก็ได้นะครับ เราสามารถเสียบสาย LAN ก็ได้ ทำ Wi-Fi Direct ก็ได้แบบไม่เสียบสายอะไรเลยนะครับ มี Bluetooth Low Energy ที่เดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อไปนะครับว่าทำไมเครื่องพิมพ์ถึงต้องมี Bluetooth ด้วยครับ รวมถึงว่าฟังก์ชันหลักฟังก์ชันพื้นฐานของเขานะครับในการ Print Scan Copy แล้วก็ Fax เนี่ยตัวนี้ทำได้ครบครันอยู่แล้ว แต่ว่าอำนวยความสะดวกเรามากยิ่งขึ้นนะครับ ถาดสแกนด้านบนนะครับสามารถสแกนพร้อมกันได้หลายแผ่นนะครับที่เป็น AFP อัตโนมัติอย่างนี้ เทรใส่กระดาษด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าปกติแล้วมันจะมีเทรใส่กระดาษ1เทรที่เราเห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าเครื่องพิมพ์ตัวนี้เนี่ยมีเทรใส่กระดาษหรือว่าถาดใส่กระดาษให้ถึง 2 ถาดด้วยกันนะครับ ถาดแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใส่กระดาษแบบง่ายๆ หรือว่าอาจจะเป็นกระดาษไซส์อื่นที่เราไม่ได้ใส่อยู่ในเทรหลักตรงนี้ครับ อย่างเช่นว่าผมใส่ A4 อยู่ที่เทรข้างล่างนะครับ อยากจะพิมพ์ซองจดหมายนะครับ ก็แค่เปิดถาดตรงนี้ออกมาแล้วก็ใส่ซองจดหมายเข้าไป โดยที่ไม่ต้องเอากระดาษ A4 ออกมาทั้งปึกนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และออปชันเสริมนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มถาดกระดาษที่3นะครับที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นได้ด้วย โดยที่เทรที่3เนี่ยที่เราต้องซื้อแยกนะครับ สามารถใส่กระดาษได้คราวเดียวเลย 550 แผ่นหรือว่ารีมกว่าๆเลยนะครับ ก็จะลดเวลาที่เราจะต้องมาเปลี่ยนกระดาษหรือว่าเพิ่มกระดาษบ่อยๆได้ครับ ทีนี้ฟังก์ชันหลักๆที่ผมเล่าไปเนี่ยปรินเตอร์ของ HP ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆอยู่แล้วนะครับ วางใจในเรื่องคุณภาพของเขาได้เลยครับ แต่การที่จะเป็นปรินเตอร์ที่ดีในยุคนี้เนี่ยก็ต้องมีความสามารถในการเชื่อมต่อด้วยนะครับ HP ก็ได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า HP Smart ขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เราอยู่ในออฟฟิศเดียวกันนะครับ ใช้ network ใช้ Wi-Fi วงเดียวกับปรินเตอร์ตัวนี้ครับ เราก็สามารถที่จะสั่งงานเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ รวมถึงดูสถานะต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือของเรา หรือว่าในแท็บเล็ตได้เลยทันทีนะครับ ที่บอกว่าสั่งงานได้เนี่ยก็คือครบทุกฟังก์ชันที่มันสามารถทำได้เลยนะครับ ทั้ง Print สแกน Copy ส่งแฟกซ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมากดสั่งงานจากตัวโทรศัพท์มือถือ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน HP Smart ได้ครับ จะมีเมนูต่างๆ ที่เราดูแล้วเข้าใจได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยไฟล์ต่างๆที่ลูกค้าอาจจะส่งมานะครับ หรือว่าเราเปิดเมลงานต่างๆนะครับ เราก็เปิดดูในโทรศัพท์มือถือนะครับ บางทีเราไม่ได้ผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยซ้ำนะครับ เราสามารถที่จะกดปริ้นได้ง่ายๆ หรือว่าเรามีเอกสารบางอย่างที่อยากจะให้เครื่องพิมพ์ของเราเนี่ยสแกนกลับมาได้ไฟล์ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เราทำได้ง่ายๆผ่าน HP Smart ตัวนี้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีรูปที่อยากจะพิมพ์มากๆเลยนะครับ ก็สั่งที่จะปริ้นตรงนี้ แล้วก็เลือกรูปได้เลยครับว่าต้องการจะพิมพ์รูปไหนนะครับ เราก็จะเห็นทุกรูปในโทรศัพท์มือถือของเราครับ อันนี้เป็นงานเมื่อวานนะครับที่เราไปร่วมมาเราอยากจะได้รูปนี้ใหญ่ๆในกระดาษ A4 เลยนะครับ สั่งปริ้นก็จะเจอเครื่องพิมพ์นี้ทันทีครับ ได้ออกมาเรียบร้อยเลยนะครับ เลเซอร์สีนี้ขึ้นชื่อเรื่องความคมชัด และก็ความรวดเร็วในการพิมพ์อยู่แล้วครับ ความเร็วในการพิมพ์ของเครื่องพิมพ์เลเซอร์เจ็ตสีสามารถพิมพ์ได้ถึง 27 ภาพต่อนาที หรือถ้าเกิดเราสั่งพิมพ์แบบ 2 หน้า ก็จะพิมพ์ได้เยอะถึง 24 ภาพต่อนาทีครับ ในขณะที่เครื่องพิมพ์ขาวดำก็จะมีเพียงแค่สีเดียวนะครับทำให้พิมพ์ได้เร็วหน่อย ตัวนี้จะอยู่ที่ 38 ภาพต่อนาที และถ้าพิมพ์ 2 หน้าจะอยู่ที่ 31 ภาพต่อนาทีครับ แต่ว่าการสั่งพิมพ์ผ่านแอปพลิเคชัน HP Smart นะครับ อย่างที่ผมเล่าไปครับว่าเราจะต้องอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ก็คือใช้ network วงเดียวกันใช้ Wi-Fi วงเดียวกันกับที่เครื่องปรินเตอร์ของเราอยู่ และถ้าเกิดกรณีที่เราไม่อยู่ออฟฟิศแต่ว่าต้องการที่จะสั่งพิมพ์งานอะไรบางอย่าง ให้กับคนที่สำนักงานของเราเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่า HP ePrint นะครับ นั่นก็คือเครื่องปรินเตอร์ของเราเนี่ยจะมีอีเมล address เป็นของตัวเองครับ พอเราจะพิมพ์อะไรนะครับ เราก็แค่ส่งอีเมลไปยังอีเมล address นี้แหละครับ แล้วก็ attach ไฟล์ที่เราต้องการจะพิมพ์นะครับ พอตัวเครื่องนี้ได้รับอีเมลนะครับ มันก็จะพิมพ์ไฟล์ที่เรา attach มาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ดังนั้นต่อให้ผมไม่อยู่ออฟฟิศนะครับ ต้องการพิมพ์เอกสารนี้ให้น้องๆที่ออฟฟิศเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆ แค่ส่งอีเมลเข้ามาครับ ความสามารถในการพิมพ์ของเครื่องพิมพ์ในซีรีส์นี้นะครับ นอกจากที่เราจะพิมพ์ใน 1 ครั้งได้ทั้งหน้าและหลังแล้วนะครับ มันยังสามารถสแกนใน 1 ครั้งได้ไฟล์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังของกระดาษด้วยนะครับ และนอกเหนือจากการสแกนผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ปกติที่เราจะได้ไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เราสแกนผ่านแอป HP Smart ได้ไฟล์ในโทรศัพท์มือถือแล้ว ตัวมันเองเนี่ยยังมีความสามารถในการที่จะสแกน แล้วก็ส่งเข้าอีเมลของเราเองโดยอัตโนมัติด้วยครับ ส่วนข้อกังวลของเครื่องพิมพ์เลเซอร์สีเนี่ยหลายคนก็จะกังวลว่าราคาผงหมึกเนี่ยมันค่อนข้างสูงมากเลยใช่ไหมครับ ในเครื่องพิมพ์เลเซอร์เจ็ตสีรุ่นใหม่ๆของ HP เนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า Jet Intelligence นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถประหยัดผงหมึกได้ครับเมื่อเทียบกับรุ่นที่ไม่มี Jet Intelligence เนี่ยจะสามารถพิมพ์ได้มากกว่าถึง 33% นะครับและนอกจากจะพิมพ์ได้มากกว่าแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็ยังกินพลังงานหรือว่ากินไฟน้อยกว่าด้วยครับอีกหนึ่ง solution ด้านความปลอดภัยนะครับที่ทาง HP มีมาให้ในเครื่องพิมพ์เลเซอร์ของตัวเองในรุ่นใหม่ๆนะครับคือสิ่งที่เรียกว่า HP Roam ครับตัวนี้ต้องจำลองสถานการณ์กันนิดนึงนะครับว่าสมมติผมมีเครื่องพิมพ์เครื่องนี้อยู่ในออฟฟิศนะครับออฟฟิศค่อนข้างใหญ่กันนิดนึงนะครับมีหลายแผนกมีหลายคนทำงาน แต่ละแผนกมีความลับเป็นของตัวเองนะครับมีข้อมูลที่อาจจะ sensitive กับแผนกอื่นๆครับทีนี้เนี่ยเครื่องพิมพ์มันก็อาจจะวางได้ที่เดียวใช่ไหมครับในออฟฟิศอาจจะห่างไกลจากเครื่องคอมพิวเตอร์เราสักหน่อยครับถ้าเกิดเราจะสั่งพิมพ์ข้อมูลที่เป็นความลับเนี่ยตัวเครื่องพิมพ์อาจจะทำงานเลยทันที งานพิมพ์ที่อาจจะมารอที่เครื่องนี้เนี่ยอาจจะมีคนอื่นเห็นก่อนก็ได้นะครับหรือจะมีคนอื่นที่สั่งพิมพ์ในเวลาเดียวกัน แล้วก็มาหยิบแล้วก็อาจจะเห็นข้อมูลของเราได้นะครับก็เลยมี solution ของ HP Roam เพิ่มเติมขึ้นมาครับสมมุติเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยโต๊ะอาจจะอยู่ห่างจากเครื่องพิมพ์เครื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับเราต้องการที่จะพิมพ์เอกสารที่ค่อนข้าง sensitive นี่แหละครับเราก็แค่สั่งที่จะเพิ่มงานเอกสารนั้นนะเข้าไปอยู่ใน HP Roam ก่อนครับตอนนี้เนี่ยเครื่องพิมพ์ยังไม่พิมพ์ใช่ไหมครับพอเราต้องการไฟล์เอกสารเราก็แค่เดินเข้ามาใกล้ๆเครื่องพิมพ์เครื่องนี้นะครับแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมาครับแล้วก็เปิดแอป HP Roam นะครับในนี้เนี่ยเขาจะเห็นเลยนะครับว่าเป็น My HP Roam Q นะครับเราจะเห็นไฟล์เอกสารที่เราต้องการพิมพ์อยู่ในนี้แหละครับและต้องการพิมพ์ไฟล์ไหนนะครับก็มาแตะติ๊กถูกนะครับตอนที่เราอยู่ใกล้ๆเครื่องพิมพ์ของเราครับเพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันของ Bluetooth Low Energy เนี่ยแหละครับที่มาทำหน้าที่ในส่วนนี้นะครับเราสามารถที่จะกดไฟล์ Printer นะครับตอนนี้เนี่ยมันก็จะค้นหาครับว่าใกล้ๆผมเนี่ยมีเครื่องพิมพ์ที่รองรับ HP Roam เครื่องไหนอยู่บ้างนะครับ อย่างกรณีนี้ก็จะเจอ 2 เครื่องนะครับ ก็คือเครื่องพิมพ์สีกับเครื่องพิมพ์ขาวดำนะครับ ไฟล์เอกสารที่เป็นขาวดำนะครับ ผมก็เลือกเป็นเครื่องขาวดำตัวนี้ครับ แล้วก็สั่งปริ้นได้เลย เท่านี้เองนะครับ เราก็ได้ไฟล์เอกสารที่ไม่มีใครในออฟฟิศสามารถได้เห็นก่อนผมแน่นอนนะครับ ก็ถืออย่างนี้แล้วก็เดินกลับโต๊ะได้เลยครับ ผมพูดถึงไฟล์เอกสารที่มีความ sensitive นะครับ sensitive เนี่ยไม่ได้ sensitive กับแค่คนในองค์กรเราอย่างเดียวหรอกครับ แต่คงจะอันตรายมากๆนะครับ ถ้าไฟล์เอกสารที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลบริษัทเราหลุดรั่วออกไปข้างนอกนะครับ และเครื่องพิมพ์ที่สามารถเชื่อมต่อ network ในลักษณะนี้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้เป็นเครื่องพิมพ์ที่มีมาตรฐานดีมากพอเนี่ยก็อาจจะถูกภัยทางไซเบอร์นะครับในการที่จะโจรกรรมข้อมูล หรือว่าไฟล์ต่างๆ ที่เราสั่งพิมพ์มาในเครื่องพิมพ์เนี่ยอาจจะหลุดรั่วออกไปนอกองค์กรได้ครับ ทาง HP เนี่ยก็เลยพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า HP Print Security นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนที่ใช้เครื่องพิมพ์ของ HP เนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับว่าไฟล์ต่างๆ ข้อมูลต่างๆเนี่ยจะปลอดภัยอยู่ในองค์กรของเรานะครับ เพราะว่าระบบรักษาความปลอดภัย HP Print Security เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของ network ในองค์กรของเราเลยครับ มาถึงราคากันบ้างนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มีเครื่องพิมพ์ในสเปคของหมึกขาวดำกับหมึกสีนะครับ ในรุ่นขาวดำจะอยู่ที่ 25,500 บาท และก็รุ่นเลเซอร์สี Color LaserJet Pro MFP จะอยู่ที่ 35,000 บาทครับ โดยที่ลูกค้า SME ของทาง HP เนี่ยก็จะมีทั้ง 2 แบบนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะซื้อแบบขาดเลย เหมือนที่เราเดินไปซื้อเครื่องปรินเตอร์ตามปกตินะครับ หรือว่าจะเป็นแบบเช่าพร้อมกับหมึก แล้วก็รวมค่าบริการหลังการขายไปด้วย ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ สามารถคุมค่าใช้จ่ายต่อเดือนได้นะครับ รวมถึงการบริการหลังการขายของเขานะครับในกลุ่มเลเซอร์ปรินเตอร์เนี่ยก็เป็นแบบ On-site Service 3 ปีทั่วประเทศเลยครับ เครื่องพิมพ์ LaserJet Pro MFP เนี่ยเหมาะกับใคร ผมคิดว่านี่ผมรีวิวเองก็ยังอยากได้เองเลยนะครับสำหรับผู้ประกอบการนะครับ SME ขนาดเล็กนะครับรวมถึงสำนักงานที่ต้องใช้งานพิมพ์บ่อยๆนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนนะครับครบจบในเครื่องเดียว แล้วก็สามารถที่จะรองรับโซลูชันของ Connectivity ในรูปแบบใหม่ๆได้ด้วย หรือถ้าเกิดใครใช้เครื่องพิมพ์ MFP ที่เป็น Inkjet อยู่เนี่ยอยากจะอัปเกรดขึ้นมาเป็น LaserJet ตัวนี้ก็เหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่างานพิมพ์ของเลเซอร์เนี่ยก็คมชัดสีสันสวยสดใสแล้วก็พิมพ์ได้เร็วมากๆด้วยครับ ผมอู spin9 ครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ